สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมมอส BT Perfect Car อีกแล้วนะครับผม และวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันที่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ และพิเศษมากๆเลย และวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX ปี 2020 เท่านั้นนะครับ รถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ และสวยมากๆเลยนะครับ ใช้น้อยมากๆ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาได้เลยครับผม เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากที่ส่วนด้านหน้าต้องบอกเลยว่า Mitsubishi เนี่ยได้ดีไซน์รถคันนี้นะครับ ใหม่ทั้งคันเลยครับ เป็นต้องบอกว่าเป็น generation ใหม่เลยก็ได้ว่าได้นะครับ ด้านหน้าจะออกดุดันสปอร์ตนะครับผมสีเทาตัดกับโครเมียมเนี่ยสวยงามมากๆเลย โลโก้มิตซูบิชิมองเห็นได้ชัดทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้น ยิ่งมาอยู่ในโฉมของกระบะนะครับผมรถคันนี้ลงตัวสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้ใดๆทั้งสิ้นกำลังทางนี้เราการันตีให้นะครับ Perfect Car สุดๆ ไฟหน้าไฟตัดหมอก ไฟ daytime เนี่ยผมบอกเลยว่าชัดเจนมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกัน รถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเส้นสายของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ บาดใจมากๆเลย เดี๋ยวตามมอสมาได้เลยครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจุดแรกเลยนะครับ คือล้อแม็กล้อแม็กของ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ ได้เป็นล้อขอบ 16 มาพร้อมกับยางปี 2019 ซึ่งต้องบอกว่าปลายปีเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญดอกยางเหลือเยอะมากๆนะครับผม ดีไซน์ด้านข้างอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่ารถคันนี้ดีไซน์ใหม่หมดทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและที่สำคัญรถคันนี้พับไฟฟ้าด้วยนี่นะครับ ที่เปิดประตูนะครับ เปิดประตูเจ้าของเดิมเนี่ยได้ติดกันรอยมาเรียบร้อยแล้ว และที่เปิดประตูเป็นโครเมียมตัดกับสีรถสุดๆ กระบะเป็นกระบะ cab นะครับ ที่สามารถเปิด cab ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ครับ พอเปิดแล้วรถจะดูกว้างขวางมากๆนะครับ เป็นยังไงครับ ใครที่กำลังหารถไว้เดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่ ผมบอกเลยไม่ควรพลาดคันนี้ ภายในสวยมากๆและใหม่มากๆ หอมหอมกลิ่นรถใหม่นะครับผมหอมกลิ่นรถใหม่ เพราะรถคันนี้ใช้น้อยจริงๆ น้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องดูคลิปให้จบนะครับ ผมจะเฉลยให้ท้ายคลิปเลยนี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่า ว่ากระบะของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างแม็กไลเนอร์นี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ใหม่สุดๆนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีช้ำนะครับไม่มีร่องรอยไม่มีบรรทุกหนักและที่สำคัญรถของเราไม่ตัดต่อนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นไฟท้ายของรถคันนี้ได้ออกแบบมาใหม่แล้วนะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนกันชนท้ายใส่มาให้เรียบร้อยแล้วสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยโลโก้มิตซูบิชินะครับผมนี่ที่เปิดตรงนี้เป็นโครเมียมแล้วนี่สวยงามมากๆเปิดลงมานี่แม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลย สุดยอดจริงๆ และรถคันนี้ใช้น้อยจริงๆบอกเลยครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและกรอไมล์นะครับรถคันนี้เราเพิ่งได้มาซึ่งต้องบอกว่าสภาพที่ลูกค้าเห็นตอนนี้คือสภาพที่เรารับเข้ามานะครับนี่เซอร์ไพรส์สุดๆเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าว่าคันนี้จะใหม่แค่ไหนตามผมมาได้เลยครับผม สำหรับส่วนห้องโดยสารของเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX นะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆเพราะเป็นรถปี 2020 นะครับเป็นโฉมปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับภายในเนี่ยออกแบบมาให้ดูสปอร์ตไม่แพ้ข้างนอกด้านหน้าเลยกระจก มองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมตรงนี้ได้ฟังก์ชันมาเต็มหน้าจอนะครับผมวิทยุตรงนี้เนี่ย สามารถเล่นแผ่นซีดีได้ด้วยนะครับเป็นแบบอนาล็อก ระบบแอร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ถนัดมือมากๆเลยเรานั่งขับขี่บอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆและที่สำคัญระบบต่างๆของเขาเนี่ยให้มา ตามสไตล์มิตซูบิชิเลยก็ว่าได้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยตรงนี้สะดวกสบายแน่นอนถึงจะเป็นรถกระบะแต่บอกเลยการใช้งานนี้ง่ายมากๆเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับ หน้า 5 หลัง 1 นั่นเองนะครับผมเข้าง่ายคลัตช์นุ่มๆบอกเลยว่าใหม่ๆ clean แน่นอนใครที่หารถกลับบ้านช่วงปีใหม่ไม่ควรพลาดนะครับผมหารถไว้ขนของ โดนแน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ลองสตาร์ทนะครับก่อนสตาร์ทเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกให้ถูกต้องนะครับผม นี่ เลขไมล์นะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า อยู่ที่ 14,804 กิโลเมตรเท่านั้นเอง 14,804 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมน้อยมากๆเลยที่สำคัญถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าว่าเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX คันนี้เนี่ย เขามีดีตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าครับตามผมมาเลย สำหรับในส่วนของห้องโดยสารของเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพใหม่มากๆ วันนี้ที่ผมจะรีวิวเนี่ยคือ ตัวรถเนี่ยท่านผู้ชมหาชมได้ที่ตาม YouTube ทั่วไปได้เลยครับ แต่รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูได้เลยว่าทำไมผมถึงกล้าการันตีนะครับ ตัวถังของตัวรถคันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับผมน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบ mark QC ตรงจุดนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดิมมากๆและใหม่มากๆ เลขไมล์14,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองท่านผู้ชมลองดูสิครับว่าสภาพของมันเนี่ยได้หรือเปล่า ถ้าสภาพ ห้องเครื่องโทรมเลขไมล์14,000ผมบอกเลยว่าคันนั้นเนี่ยการันตีไม่แท้แน่นอนครับผมแต่คันนี้การันตีเลยว่าแท้มากๆน็อตอยู่ครบตรงจุด mark QC เม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนคันนี้ Perfect Car สุดๆ ใครที่กำลังหารถอยู่อย่างที่ผมบอกต้องย้ำนะครับว่าตอนนี้ราคานี้โปรโมชั่นนี้ต้อนรับปีใหม่เท่านั้นเอง หมดช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้จะอยู่ที่โปรโมชั่นไหนบ้าง แต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน สภาพสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นาน เดี๋ยวเรามาดูในโปรโมชั่นกันเลยครับผม สำหรับเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX คันนี้ปี 2020 เลขไมล์เพียงแค่ 14,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้เนี่ยผมมาบอกเลยว่าสนวนราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้น ต้องย้ำนะครับว่า 459,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงแต่สภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าน้องป้ายแดงมากๆ บางทีรถ test drive เนี่ยนะครับเลขไมล์ไปเยอะกว่านี้สภาพไม่ได้เลยก็ว่าได้ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยสดงดงามนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เราการันตี Perfect Car มากๆเลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้เลยครับ ถ้าสนใจนะครับ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ BT Perfect Car นะครับ หรือ Line @BT Perfect Car มาได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หรือถ้าท่านไหนใจร้อนอยากได้จัดไปเลยครับผมที่เบอร์ 0654962939 ย้ำนะครับ 0654962939 ท่านไหนที่สนใจต้องรีบนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GLX คันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะยุติกันนะครับผมรถสวยรถดีต้อง BT Perfect Car เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมและวันนี้ผมมอสนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ